สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนพบกันกับ Ivy Ying-sang อีกแล้วนะจ๊ะนะจ๊ะวันนี้นะคะไอวี่ก็จะมาเล่านะคะให้เพื่อนๆฟังนะคะเกี่ยวกับการทำพาสปอร์ตนะคะหรือหนังสือเดินทางนะคะในกรณีที่เปลี่ยนนามสกุลนะคะ ในกรณีที่ไอวี่เปลี่ยนนามสกุลนะคะไอวี่ก็ได้ไปทำหนังสือเดินทางเล่มใหม่นะคะหรือพาสปอร์ตนั่นเองนะคะ ในกรณีนะคะที่เราเปลี่ยนนามสกุลนะคะแล้วพาสปอร์ตของเรานะคะ เล่มเก่านี้นะคะยังไม่หมดอายุนะคะเราจะต้องไปเปลี่ยนพาสปอร์ตเล่มใหม่นะคะทุกคนก่อนที่จะบินแล้วก็เดินทางไปต่างประเทศนะคะ เรามาดูนะคะเอกสารที่เราจะต้องเตรียมไปนะคะมีอะไรบ้างนะคะก็มีพาสปอร์ตเล่มเก่านะคะที่ยังไม่หมดอายุนะคะแล้วก็บัตรประชาชนนะคะของเรานะคะแค่2อย่างเท่านั้นเองนะคะอย่างวันนั้นนะคะที่ไอวี่ไปเปลี่ยนพาสปอร์ตนะคะ ก็ ใบเปลี่ยนนามสกุลนะคะไม่ได้ใช้เลยนะคะเตรียมไปแต่ก็ไม่ได้ใช้ค่ะ ทีนี้เนี่ยนะคะถ้าเราเปลี่ยนนามสกุลแล้วนะคะเอกสารทุกอย่างนะคะจะต้อง ตรงตามกับบัตรประชาชนของเรานะคะเพื่อนๆก่อนที่จะบินไปต่างประเทศนะคะการที่เรานะคะจะไปทำพาสปอร์ตนะคะเพื่อให้สะดวกและก็รวดเร็วนะคะเราจะต้องเข้าไปที่อินเทอร์เน็ตนะคะเพื่อนัดวันและเวลานะคะไปที่ www.qpassport.in.th นะคะเพื่อนๆ หลังจากนั้นนะคะเราก็ลงทะเบียนตามขั้นตอนแล้วก็เลือกวันและเวลานะคะที่เราสะดวกได้เลยจ้ะ ส่วนวันทำการนะคะก็จะเป็นจันทร์พุธศุกร์นะคะแล้วก็ เวลานะคะ 8:30 น.นะคะจนถึง 16:30 น.นะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่นัดตามอินเทอร์เน็ตนะคะเราจะต้องรอคิวนานนะคะแล้วก็ต้องไปแต่เช้าเลยนะคะเพื่อนๆอย่างในกรณีของไอวี่นะคะไอวี่ก็นัดเวลา 9:30 น.นะคะ และไอวี่ก็ได้ เข้าไปทำพาสปอร์ตนะคะเป็นเวลาแค่10 นาทีเองนะคะ ในกรณีที่เราลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะเราก็แคปหน้าจอไว้นะคะเวลานัดนะคะไปถึงก่อนเวลานัดสักครึ่งชั่วโมงนะคะเพื่อที่จะให้เจ้าหน้าที่นะคะ เรียกตัวนะคะจะได้แบบ ไม่ต้องคอยนานนะคะจะได้ไม่ต้องให้เจ้าหน้าที่คอยเราและเราก็ไม่ต้องคอยเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะ เมื่อไปถึงนะคะเราก็จะสแกนนะคะ สแกน วัดอุณหภูมินะคะก่อนเข้าไปนะคะลงชื่อนะคะหลังจากนั้นนะคะเจ้าหน้าที่ก็จะถามเราว่า ส่วนสูงเรายังเท่าเดิมไหมคะถ้าเราไม่แน่ใจเราคิดว่าเราสูงขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ ไปวัดส่วนสูงแล้วก็กรอกเอกสารนะคะแล้วก็รอเจ้าหน้าที่เรียกตัวนะคะเรียกเข้าไปนั่งนะคะเพื่อถ่ายรูปสแกนใบหน้าสแกนม่านตานะคะสแกนลายนิ้วมือนะคะทุกคนและหลังจากนั้นนะคะเราก็ เซ็นนะคะเซ็นยินยอมในเอกสารนะคะว่าดูนะคะว่าเอกสารถูกต้องไหมชื่อนามสกุลตรงกับ ทะเบียนบ้านหรือว่าตรงกับ ในบัตรประชาชนของเราไหมนะคะถ้าตรงแล้วนะคะเราก็เซ็นนะคะ ยืนยันเอกสารจ้ะและหลังจากนั้นนะคะเราก็ไปชำระเงินนะคะไปชำระเงิน เป็นค่าทำพาสปอร์ตนะคะทำหนังสือเดินทางนะ 1,000 บาทนะคะ แล้ว ในกรณีนี้นะคะก็จะยังไม่มีมารับเล่มนะคะที่ สำนักงานชั่วคราวนะคะยังไม่มีมารับเล่มนะคะจะต้อง เป็นรับเล่มด้วย เป็นการส่ง ไปรษณีย์เนาะไปรษณีย์ค่าส่งอีก40 บาทนะคะรวมแล้วนะคะการทำพาสปอร์ตเล่มใหม่ในครั้งนี้ก็ 1,040 บาทค่ะเพื่อนๆแล้วก็รอนะคะ7วันนะคะพาสปอร์ตก็จะส่งไปตามที่อยู่ที่เพื่อนๆแจ้งไว้นะคะ สำหรับ ต่างจังหวัดนะคะตอนนี้นะคะที่พัทยานะคะก็จะ มีการทำพาสปอร์ต3วันนะคะคือวันจันทร์พุธแล้วก็วันศุกร์นะคะเท่านั้นเองนะคะเพราะช่วงนี้นะคะก็เป็นช่วงโควิดอยู่นะคะแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนนะคะสนใจจะไปทำพาสปอร์ตไว้นะคะก็ไปทำได้เลยนะคะเพราะตอนนี้นะคะคนที่จะไปทำพาสปอร์ตนะ ยังน้อยอยู่นะคะคิวก็จะไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะวีต้องขอตัวลาไปก่อนจ้าแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายไปเลยจ้า